หลังจากที่น้องเข้าใจการใช้ flowchart แล้วนะคะ แล้วก็รู้ที่มาที่ไปแล้วด้วยว่ามันมาจากคำตอบของสมการที่เราต้องการได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาเริ่มทำโจทย์กันเลยนะคะ มาดูโจทย์กัน โจทย์มีอยู่ว่าเก้าลบ x ส่วนสอง ลบหนึ่งส่วนสาม มีค่าเท่ากับหนึ่งบวกด้วยก้อนนี้ x บวกเก้าส่วนเก้าโอเคนะ เห็นโจทย์แล้วนะ เริ่ม ถามคำถามแรกเลย มาดู flowchart ถามคำถามแรกเลยว่า ข้อนี้มีตัวแปร x กี่ตัว โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าน้องสแกนดูอีกหนึ่งรอบเพื่อความแน่ใจ น้องก็จะได้ว่ามีตัวแปร x ทั้งหมดสองตัวด้วยกัน โอเคนะ พอมีตัวแปร x สองตัวถูกปะคะ อ่ะ ทางเดินก็จะกลายเป็นเดินทางขวาทันทีเลยว่ามีหลายตัว โอเคนะ ถามคำถามข้อต่อไปเลยว่าไอ้ที่ x มีหลายตัวเนี่ย มีสองตัวเนี่ย มันรวมกันได้ปะโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นมันรวมกันได้ไหม x ตัวแรกอยู่ในก้อนนี้ถูกปะส่วนติดส่วนอยู่ x อีกตัวหนึ่งก็อยู่ติดส่วนอยู่ถูกไหม เพราะฉะนั้นดึงออกมาเลยได้ปะคำตอบคือไม่ได้ถูกไหมคะ อ่ะ และหน้าตาติดส่วนแบบนี้พี่เชื่อว่าน้องหลายๆคนไม่ชอบแน่นอน โอเคนะ นั่นหมายความว่ารวมยังไม่ได้ โอเคนะ พอรวมไม่ได้ติดอะไรล่ะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้น่าจะรู้แล้วนะว่าติดอะไร สิ่งที่ติดคือติดเศษส่วนถูกไหม เพราะฉะนั้นแล้วเราจะทำยังไงให้มันไม่เป็นเศษส่วนล่ะ ปัญหามันอยู่ที่เศษหรือปัญหาอยู่ที่ส่วนคะ ปัญหามันอยู่ที่ส่วนถูกไหมโอเคนะ พอปัญหาอยู่ที่ส่วนแล้วจะทำไงให้ส่วนหายไป อ่า พี่เชื่อว่าน้องมีคำตอบอยู่แล้วถูกป่ะคะ การทำให้ส่วนหายไปคือการเอาคอรนอคูณตลอดถูกป่ะโอเคนะคะ การทำให้ส่วนหายไปคือต้องหาคอรนอแล้วเอาคอรนอคูณทั้งสมการนั่นเอง เพราะฉะนั้นคอรนอของข้อนี้คืออะไรล่ะ มีส่วนสอง มีส่วนสาม มีส่วนเก้า เพราะฉะนั้นคอรนอคือ ถูกต้อง ดังนั้นเอาสิบแปดคูณตลอดสมการเลย โอเคนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว แล้วมันต้องคูณยังไงล่ะ อ่า แล้วมันต้องคูณยังไง โอเคนะคะ วิธีการสังเกตง่ายๆเลยว่าคูณยังไง เห็นเครื่องหมายเท่ากับถูกไหมคะ ดูฝั่งซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับก่อนนะ อ่า พอดูฝั่งซ้ายมือของเครื่องหมายเท่ากับอ่ะ มีกี่พจน์คะ ที่เชื่อมด้วยการบวกลบอ่ะ มันมีกี่พจน์ เพราะฉะนั้นเห็นเครื่องหมายหลักๆของฝั่งซ้ายมือคือเครื่องหมายลบถูกไหม เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายมือจะมีสองพจน์ถูกปะจะมีสองพจน์ นั่นหมายความว่าสิบแปดหรือว่าคอรนอของเราเนี้ย เราต้องคูณทั้งสองพจน์นั่นเอง นี่แค่นี้เอง โอเคไหมทันนะ เพราะฉะนั้นแล้วในวงเล็บนี้คืออะไร ก็พจน์เมื่อกี้แหละที่เราดูพจน์แรกคือเก้าลบ x ส่วนสอง พจน์ที่สองก็คือหนึ่งส่วนสาม โอเคนะ มาดูฝั่งขวามือของเครื่องหมายเท่ากับบ้าง ดูเหมือนเดิมเลย ตัวเลขที่เชื่อมด้วยการบวกลบ เครื่องหมายหลักๆ เครื่องหมายบวกอยู่นี่ ถูกปะเพราะฉะนั้นฝั่งขวามือก็มีสองพจน์เหมือนกัน โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นน้องก็เอาสิบแปดคูณทั้งสองพจน์เลย โอเคนะคะอ่ะในวงเล็บก็พจน์เดิมหนึ่งกับ x บวกเก้าส่วนเก้า เพราะฉะนั้นการที่เราเอาสิบแปดคูณทำเพื่ออะไร เพื่อที่จะทำให้ส่วนหายไปถูกไหมนั่นหมายความว่าขั้นต่อไปเราจะต้อง นั่นแหละถูกต้องตัดทอนเลขเลยอ่า ปะคะตัดทอนเลขเลยเพราะเราต้องการทำให้ส่วนหายไปอยู่แล้ว โอเคนะเพราะฉะนั้นสมการของเราก็จะอยู่ในหน้าตาน่ารักขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นเก้าวงเล็บเก้าลบ x โอเคนะคะลบกับหกคูณวงเล็บก็คือหนึ่งเท่ากับสิบแปดคูณวงเล็บหนึ่งเนี้ยยังไม่ทำอะไรเขียนมันไว้ก่อน บวกกับสองวงเล็บถูกปะคะ x บวกเก้าโอเคนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขที่แปะกับวงเล็บอยู่เนี้ยที่มันติดกับวงเล็บแสดงว่าตัวเลขกับวงเล็บนั้นเอามาคูณกันนะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นขั้นตอนตอนนี้เรากำจัดส่วนทิ้งไปแล้วโอเคนะคะมาตามแผนภาพเราเลยเพราะฉะนั้นกำจัดส่วนทิ้งไปแล้วก็ไปถามคำถามเดิมซ้ำว่าแล้วตอนนี้ที่กำจัดส่วนทิ้งไปแล้วอะตัวแปรมันรวมกันได้ยัง โอเคนะคะเพราะฉะนั้นรวมยัง ไม่ได้เหตุผลเพราะมันติด วงเล็บโอเคนะเพราะฉะนั้นถ้าติดวงเล็บเปิดวงเล็บซะสิเปิดวงเล็บทำยังไงล่ะก็ไอตัวเลขที่อยู่หน้าวงเล็บนั่นแหละจับมันคูณกับวงเล็บซะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นวงเล็บแรก เป็นเก้าลบ x ถ้าจะเอาตัวเลขหน้าวงเล็บคูณกับวงเล็บแรกได้ต้องทำยังไงคะ กระจายถูกไหมใช้สมบัติการแจกแจงกระจายเข้าไปเลยอ่ากลายเป็นเก้าเข้าไปคูณกับเก้าแล้วก็เก้าเข้าไปคูณกับ x เพราะฉะนั้นเปิดวงเล็บแรกได้เป็นแปดสิบเอ็ดลบ เก้า x โอเคนะเพราะฉะนั้นมาดูวงเล็บที่สองในวงเล็บเป็นเลขหนึ่งตัวเดียวเลยเพราะฉะนั้นน้องสามารถเอาหกคูณหนึ่งได้เลยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นหกคูณหนึ่งก็ได้หก อ่ะเห็นเครื่องหมายเท่ากับก็เขียนไปซะเจออีกหนึ่งวงเล็บกลายเป็นสิบแปดคูณหนึ่งถูกปะสิบแปดคูณหนึ่งก็ได้สิบแปดโอเคนะคะมาดูวงเล็บสุดท้ายวงเล็บสุดท้ายเชื่อมด้วยการบวกเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นใช้สมบัติการแจกแจงกระจายตัวเลขพร้อมเครื่องหมายเข้าไปในวงเล็บซะ โอเคนะเพราะฉะนั้นกระจายบวกสองเข้าไปในวงเล็บบวกสองคูณ x ก็เป็นบวก สอง x ถูกปะบวกสองคูณบวกเก้าก็เป็นบวกสิบแปด โอเคนะคะพอได้แบบนี้แล้ววงเล็บเปิดเรียบและ ก็ เดินตามเดินทำเดินเดินตามแผนภาพต่อเลยถูกปะเปิดวงเล็บเรียบร้อยแล้วแล้วตอนนี้ตัวแปรรวมกันได้ยังคะ จะเห็นว่าทุกตัวเป็นอิสระจากกันแล้วถูกไหมน้องสามารถย้ายข้างได้เรียบร้อยแล้วถูกปะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เรียกว่ารวมได้เพราะฉะนั้นรวมได้ก็รวมตัวแปรเลยโอเคนะตัวแปรหนึ่งถูกปะคะ ลบ เก้า x กับอีกตัวแปรหนึ่งคือ สอง x เพราะฉะนั้นเพื่อให้น้องทำง่ายที่สุดคือน้องย้ายตัวแปรที่มีค่าน้อยก็คือลบ เก้า x เนี้ย ไปหาตัวแปรที่มีค่ามากซะ โอเคนะคะแล้วสิ่งที่น้องสามารถทำไปพร้อมกันได้คือแยก ระหว่างตัวเลขอยู่ฝั่งหนึ่งคือตัวแปรอยู่ฝั่งหนึ่งได้เลยทันทีถูกไหมโอเคนะคะนั่นหมายความว่านั่นหมายความว่าจากเนี้ย พอน้องย้ายลบ เก้า x ถูกปะคะ มาอยู่ฝั่งขวาแล้ว ฝั่งขวามือของน้องก็จะกลายเป็นมี สอง x ที่มีตัวแปรถูกไหมอ่ะกับลบ เก้า x ที่ย้ายมาเป็นบวก เก้า ในขณะที่อันอื่นมันเป็นตัวเลขน้องย้ายไปฝั่งซ้ายให้หมดเลยโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายตอนนี้ที่มีอยู่ของเดิมก็คือ แปดสิบเอ็ด แล้วก็ลบกับหกโอเคนะคะ หลังจากนั้นไอ้สิบแปด ตัวเนี้ยน้องก็ย้ายมาฝั่งซ้ายซะ แล้วก็บวก สิบแปด ตัวเนี้ยน้องก็ย้ายมาฝั่งซ้ายซะ เพราะฉะนั้นฝั่งขวาเป็นบวกย้ายมาฝั่งซ้ายก็เป็นลบก็เป็นลบ สิบแปด กับลบ สิบแปด เลย โอเคนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว ง่ายยัง ง่ายแล้วถูกปะก็คิดเลขนิดหน่อยเองถูกปะเนี่ยฝั่งซ้ายมือถูกปะด้วยความรวดเร็ว คิดเลขด้วยความรวดเร็วได้เป็น สามสิบเก้า ถูกปะคะ เท่ากับฝั่งขวามือก็คิดเลขด้วยความรวดเร็วได้เป็น สิบเอ็ด x ถูกไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้ถูกปะคะ เมื่อกี้เรามาค้างตรงนี้ถูกไหมคะ ว่าตัวแปรรวมกันได้ยัง ตอนนี้รวมได้แล้วนะ รวมตัวแปรเรียบร้อยแล้วด้วย ก็เดินตามแผนภาพต่อเลย FlowChart ต่อเลยปื๊ดขึ้นมา เพราะฉะนั้นตอนนี้ตัวแปรเราเหลือแค่หนึ่งตัวแล้วถูกไหมมีตัวแปร x หนึ่งตัว หลังจากนั้นก็ไปรวมตัวเลขซะ แต่ตอนนี้ตัวเลขเรามีหนึ่งตัวเปล่า ตัวเลขเรามี สามสิบเก้า ถูกป่ะคะ กับตัวเลขเรามี สิบเอ็ด ถูกไหมอ่า เพราะฉะนั้นรวมตัวเลขซะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นมารวมตัวเลขซะ เราจะได้ว่า สิบเอ็ด ทำอะไรกับ x อยู่ สิบเอ็ด คูณกับ x อยู่ถูกปะนั่นหมายความว่า สิบเอ็ด ย้ายไปหาร สามสิบเก้า ก็ต้องไปหาร โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายมือก็จะกลายเป็น สามสิบเก้า แล้วก็ย้าย สิบเอ็ด มาหาร โอเคนะคะ เท่ากับฝั่งขวามือก็คือ x โอเคนะคะ จริงๆ แค่นี้ตอบแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราสามารถทำให้เหลือแค่ตัวแปรเท่ากับตัวเลขได้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นบรรทัดสุดท้ายนี่แหละคือคำตอบของสมการ โอเคนะคะ แต่ถ้าน้องบอกว่าน้องหลายคนบอกว่าพี่ ผมไม่ชินเลย หนูไม่ชินเลยกับการที่ตัวแปรมันอยู่ฝั่งขวามืออะเอ้า น้องมาทำถึงแค่นี้แล้วอะทำถึงขั้นตอนนี้แล้วน้องก็ทำอีกนิดนึง ก็ทำให้ตัวแปรอยู่ฝั่งซ้ายมือซะสิในเมื่อซ้ายกับขวามันเท่ากันน่ะ น้องก็สามารถสลับข้างได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้น x ของน้องก็จะกลายเป็น x เท่ากับ สามสิบเก้า ส่วน สิบเอ็ด จบ อ่า โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว มันไม่ยากอย่างที่น้องคิดละค่ะ สิ่งที่มันยากคืออะไร มันยากเพราะว่าน้องอ่ะคิดไปเองน้องกลัวไปก่อน โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาน้องเจอโจทย์นะคะ พี่อยากจะให้น้องตั้งสติเลย ตั้งสติ แล้วค่อยๆดูว่าไอ้ที่เรากลัวแบบโจทย์เนี้ยมันยากจริงหรือเปล่าโอเคนะคะ พี่เชื่อว่าร้อยละเก้าสิบเลย น้องวิตกจริตไปเอง โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ในเมื่อเรารู้กระบวนการแล้ว เรารู้วิธีการคร่าวๆในการแก้สมการแบบนี้แล้ว ให้น้องฝึกใช้นะคะ ฝึกใช้จนเกิดความชำนาญค่ะ แล้วเวลาน้องเจอโจทย์ที่มันยากจริงๆอ่ะ น้องจะมีเซนส์ในการทำโจทย์ข้อนั้น และที่สำคัญนะคะ ไปสอนเพื่อนด้วยไปแบ่งปันเพื่อนค่ะ ยิ่งเราสอนเพื่อนมากเท่าไหร่ยิ่งยิ่งเราแบ่งปันมากเท่าไหร่มันคือการทบทวนเรามากเท่านั้นโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย